ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์ฮ่าวันนี้ฮะผมกับพี่ร็อคมีภารกิจที่จะไปท้าทายกันอีกแล้ว เราจะเข้าไปอยู่ในดงสัตว์ประหลาดคิมิโนโตะสารพัดพิษ มีคิมิโนโตะมากมายอยู่ในนั้น เราจะต้องเอาชีวิตรอดโดยการสร้างป้อมปราการของเราขึ้นมา และอยู่รอดให้ได้ฮะ ใครที่อยู่รอดได้จะเป็นผู้แข็งแกร่งที่แท้จริง เฮ้ย ผมกับพี่ร็อคจะพลาดได้ไง ไปดูกันเถอะฮะ ว่าเราจะเป็นผู้แข็งแกร่งหรือผู้ตุยเย เฮ้ย พี่ร็อค
โอ้หมาโง่แกพาฉันมาที่ไหนอีกแล้วเนี่ย
ผมพาพี่ร็อคมาแดนลูกผู้ชาย
เฮ้แต่ลูกผู้ชายกันแหละ
เป็นดินแดนที่มีแต่คิมิโนโตะไก่ทอด
โอเคลาก่อนฉันกลับบ้านละ
เฮ้ย พี่ร็อคอย่าพึ่ง เราสามารถสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาคุ้มกะลาหัวเราได้ฮะ
อ๋อฉันเห็นรูปค้อนแล้วนี่ใช่ไหมล่ะฮ่าฮ่า
ใช่ พี่ร็อคอาจจะต้องสร้างสิ่งปลูกสร้างขึ้นมาคุ้มครองพวกเรา
นี่
ใช่แล้วค่ะ
แกขึ้นไปยืนบนนั้นนี่ของฉันโอเคสุดยอด <laughs>
เราจะต้องอยู่รอดให้ได้ เพื่อพิสูจน์ความเป็นลูกผู้ชายที่แข็งแกร่งของเราสอง
แน่นอน ได้เลยหมาโง่
ทำไมของเพื่อนเขาอลังการงั้นน่ะ
โหแล้วเราดูดิเรายืนอยู่บนกล่องเราจะรอดไหมวะแฟง
เราต้องเชื่อมั่นในกล่องของเราสิฮะ
ได้เลย
เราแค่กำลังจะเจอน้ำท่วมเท่านั้นเองฮะ พี่ร็อค
นั่นน้ำท่วมเหรอ
น้ำท่วมกำลังมาในอีก
ลาก่อนแฟง
เฮ้ย ผมลอยได้
<laughs> ฮ่า
โอ้ย สุดยอดไปเลยลูกพี่
สุดยอดไหมล่ะเป็นยังไงล่ะสิ่งปลูกสร้างของฉันแค่นี้เราก็ไปโดนน้ำท่วมตายแล้ว
โอ้ยเจ๋งมากเลยฮะลูกพี่
เดี๋ยวนะ
ลูกพี่ฮะ ลูกพี่ เราจะตุยเย่ตั้งแต่อันแรกไม่ได้นะคะ
ฉันจะต้องสร้างบ้านที่กันได้แม้กระทั่งน้ำท่วมหรือว่าพายุหรือว่าคิมิโนโตะ
เขาบอกว่าอีก2 นาทีจะมี snowman ผีมากินเราฮะ
ฮะไม่ต้องกลัว
พี่ร็อคสู้สู้ พี่ร็อคสู้ตาย
นี่
พี่ฮะ
แล้วแกไม่คิดจะช่วยกันหน่อยเหรอ
นี่ไงฮะ ทำตัวน่ารักเป็นกำลังใจ พี่ร็อคตายตาย
เฮ้ย
ตายก่อนสู้
เพลงแกมันแปลกๆนะ
ฮะ
ฉันอาจจะสร้างบ้านที่เป็นสายเขียวยังไงล่ะ <laughs> เพราะฉันรักธรรมชาติการที่เราใช้ปูนเยอะๆเนี่ยมันไม่ดี
โอ้ยสุดยอดเลยค่ะ snowman ผีกำลังจะมาแล้วนะฮะ
เว้ยเราเหลือเวลาอีกตั้งเยอะแยะ
เหลือเวลาอีก7 วิ
โอ้ไม่ทันแล้วแฟรงค์ไม่มีหลังคาก็ไม่เป็นไร
4 3 2
มาเร็วแฟรงค์เข้ามาหลบในบ้านเร็ว
โอ้โห พี่ร็อคตัวบักเบ้งเลยอ่ะ พี่ร็อคดูฟันเขาได้ เขาไปโกรธใครมาเขาตาแดงด้วยอ่ะ
เขาเหม็นตูดแกแฟรงค์
โอ้ยตูดผมกินออกจากอุ้มมัมมี่กินเค็มๆนิดหน่อยเอง
ไป
ผมอยากรู้ว่าเราจะตุยเย่ไหม
ไม่ต้องอยากรู้เลยแฟรงค์ละตุยเย่แน่นอนตัวอย่างกับบักเอ็กขนาดนั้นน่ะ
พี่ฮะ ผมรอดพี่ร็อคโอ้ยผมเป็นหมาที่แข็งแกร่งโอ้ยนี่บ้านพี่ร็อคก็เฮ้ยกว้างขวางมากเลยฮะ
ฮะ ฮะ สุด ใช่ ไอ้หมาโง่แกเกือบตุยเย่ <laughs> เลือดแกลดครึ่งหลอด
เฮ้อพี่ร็อคปวดชิงช่องผมชิงช่องตรงไหนได้
โอ้ยเดี๋ยวรอแป๊บนึงฉันจะสร้างที่ชิงช่องให้แกแป๊บเดียว
โอ้ยแต่ผมไม่ไหวแล้วพี่ล็อก
หมาโง่แป๊บเดียวอ่ะ
ผมไม่ไหวแล้วผมปวดฉี
ข้างหลังแกไงเราชิงช่องเลย
่ ไม่ดูหน้าผมแบ่งขี้ดิพี่ล็อก
โอ้ยเหม็นขี้โอ้ยไอหมาโง่แกตดใช่ไหมเนี่ย <laughs> โอ้เหม็นเหม็นมากไปแล้วเหม็นโคตรโคตร
พี่ร็อคคะ
อ่ะ
หมูผีกำลังจะอ่ะ
ใช่
พี่ร็อคเป็นอะไร
ติด
โอ้
ติด
พี่ร็อคขังตัวเอง
แฟงแฟงช่วยด้วยฉันออกไม่ได้แฟง
พี่ร็อคยินดีด้วย
ไม่แฟง ไม่นะ
เข้ามาแล้วค่ะ ไว้หมูผีวิ่งมาแล้วพี่ร็อค
<laughs> ลาก่อนทุกคนยินดีที่ได้รู้จักอิราชัยมาเส <laughs> นี่ไอหมาบ้าแล้วก็จะไปวิ่งล่อมันมาทำไมไม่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 
วายพี่ร็อคหมูผีมา พี่ร็อคหมูผีมาเฮ้ออยาอ้าว
ไม่ อ้าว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  <laughs> มันวิ่งเลยไปเลยไอหมูโง่
บ้านพี่ร็อคมันไม่อยู่ในสายตาไงคะ
<laughs> บ้านฉันน่ะนะมันแข็งแกร่งเกินไป
มันกลมกลืนไงคะ
<laughs> เฮ้ยโอ้ยฉันหลุดออกมาแล้ว
โอ้พี่ร็อคตกตึกเหรอฮะ
ประมาณนั้นไอหมูโง่แด่แด่ดิแด่แด่แน่จริงก็มาเดแน่จริงก็มาเดแน่จริงก็มาเด
พี่ร็อค หมูมันขำใส่ด้วย
ไอหมูอ่อนเนยเอ้ยว้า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 ย
ว้า ลาก่อยพี่ร็อค
ขอโทษผมขอโทษผมขอโทษครับพี่หมู
บ้านพี่ร็อคอะมันดูไม่มี สไตล์เลยค่ะ
โอ้โหพูดงี้ดูถูกกันชัด
ปู่ของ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 ปู่ผมเป็นคนสร้างบ้านนะคะ
ๆเดี๋ยวนะ
ผมจะพาพี่ร็อคไปดูบ้านของปู่ของปู่ของปู่ผมดีกว่าฮะ
อ้าวเมื่อกี้บอกปู่ของปู่ของปู่ของปู่หายไปปู่หนึ่ง
ก็ปู่ของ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 ปู่ผมไงฮะ
รอบนี้เกินมาปู่หนึ่งแล้ว
ว้า
สรุปปู่ของปู่ของปู่หรือปู่ของปู่ของปู่ของปู่กันแน่วะฮะ
ก็ปู่ของปู่ของปู่ของปู่ไงฮะ
โอเค
เขาสอนผมสร้างบ้านไว้
จริงเหรอ
ใช่
ไหนบ้านแกหน้าตาเป็นยังไงอยากจะดูเหลือเกินพาไปหน่อยเซ
เดี๋ยวผมสร้างให้ดูผมตั้งชื่อมันว่าบ้านหมามาร์ควัน
โอ้โห เลียนแบบไอรอนแมนชัดๆ
รับรองได้พี่ร็อคมันจะปกป้องเราจากคิมิโนโตะแน่นอน
เดี๋ยวนะเห็นแต่ที่โล่งๆไหนวะไม่เห็นจะมีเลย
พี่ร็อคต้องหลับตาก่อน
อ่ะหลับตาอ่ะ
ทุกคนต้องหลับตาก่อนผมจะใช้วิชาอาคมคาถาอัญเชิญ ฮัชชัว
เฮ้ยโอ้โหเฮ้อ
ฮ่าฮ่า พี่ร็อค
ฮะ
มันมีปัญหานิดนึงฮะ
อะไรอ่ะ
มันผิดฝั่ง เนี่ยหน้าบ้านผมมาอยู่ทางเนี่ย
<laughs> เฮ้ยได้เหมือนกันแหละโอ้สุดยอดหมาโง่
นี่บ้านหมาของผมพี่ร็อคดูนี่นี่ชามน้ำผม
โอ้โหนี่มันชามน้ำหรือสระว่ายน้ำวะใหญ่ขนาดนี้
และนี่บ้านผม
โอ้ยสุดยอดอ่ะเข้าไม่ได้
วิธีเข้าก็ทุบกระจกออกก่อน
<laughs>
พี่ร็อคเข้ามาแล้ว
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วปิดกระจกด้วย
ปู่ผมสอนว่าให้ทุบจกก่อน
บ้านแกนี่มันฮารุฮาราหมาเห่ามากๆเลยแหละจะบอกให้นะโอ้โห
ใช่ไหมคะนี่พี่ร็อคผมจะมาพาทัวร์บ้าน
ไหน
นี่ห้องขี้
ห้องนี่เรียกห้องน้ำดิเรียกให้มันดีๆหน่อยใครสั่งใครสอน
ห้องน้ำโอ้ยพี่ร็อคดูหน้าผมดิผมฟินมาก
<laughs> โอ้โหฟินสุดๆหน้าเบ่งขี้ทุกคน
เฮ้ยพี่ร็อคมีใครมาแล้วอ่ะ
ฮะเกิดอะไรขึ้น
มีเสียงเฮ้ยนี่ไงพี่ร็อคดูดิมันโดดดึงๆเต็มเลย
เฮ้ยมีคนมาขอเข้าบ้านแฟง
เฮ้ยปีศาจหมา
<laughs> โอ้ไม่นี่มันเพื่อนแกนี่แกทำไมไม่ออกไปคุยกับเขาดีๆอย่าทำ
ไม่เอาว่ะหน้าตามันเหมือนหมาผีพี่ร็อคดูดิมันอยู่ข้างนอกเต็มเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหหมาลุมเจ๊คนนั้นแล้วทุกคนไอ้แฟงแกออกไปบอกให้เขาอย่าทำร้ายพวกเราได้ไหมแกเป็นหมาเหมือนกันน่ะ
เราคุยกันคนละภาษาผมคุยแบบ husky อ่ะ
ไหนไหนภาษาฮัสกี้ไหน
เฮ้อผมยังทัวร์บ้านไม่เสร็จเลยพี่ล็อกมันนี่
โทษทีโทษทีไหนเมื่อกี้ถึงไหนแล้วนะ
นี่ห้องครัว
แฟงภาพกีฬามันๆว่ะแฟงภาพกีฬามัน
นั่นบ้านพี่ร็อคไม่ใช่
มันไม่สนใจบ้านจะเลยว่ะแฟง
ก็บ้านพี่ร็อคมันกระจอก
อะไรนะอะไรนะ
ก็บ้านพี่ร็อคมันนั่นเหรอ
แน่นอนบ้านฉันมันกลมกลืนกับธรรมชาติไงล่ะพวกหมาก็เลยไม่สนใจ
นี่ห้องกินข้าวผม
ไหนไหน
แล้วก็ห้องครัวด้วย
โอ้ไม่ธรรมดาหมาโง่มีสไตล์
นี่เป็น เตาผิงกับเก้าอี้โซฟาที่นั่งไม่ได้
เวลาเราจะนั่งเนี่ยเราต้องทะลุเข้าไปเลยใช่ไหม
มีต้นไม้ลอยได้ด้วยมีหีบสมบัติของคุณปู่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 ผมด้วย
เนี่ยเหรอมีสมบัติไหมข้างในอ่ะ
ไม่มีฮะมีแต่ขนตูดของคุณปู่ผม
งั้นเก็บไว้งั้นแหละไม่ต้องเปิดหรอก
ส่วนข้างบนนี่เป็นที่นอนของผมเท่ไหมฮะ
ว้าวที่นอนที่นอนไม่ได้อีกแล้วอย่างนั้นน่ะเหรอ
ใช่แล้วและนี่เป็นมุมส่องเพื่อนบ้าน
<laughs> อ๋อมุมเสือกนั่นเองถูกไหม
ใช่อ่ะนี่
เพราะแกน่ะเป็นหมาขี้เสือกไงล่ะแฟง
เป็นกิจวัตรของผมที่ทุกเช้าผมตื่นแล้วก็จะมาส่องเพื่อนบ้าน
อ๋อเรียกเสือกดีกว่าว่า
ผมจะแนะนำให้พี่ร็อครู้จักทางหนีฉุกเฉิน
ไหนไหน
บนนี่
อย่าบอกนะทุบกระจกอ่ะ
ป้องเหน่งป้องเหน่ง
ไอหมาโง่ทำไมแกไม่ทำประตูออกมาดีๆล่ะ
ก็ผมกลัวคิมินาโตะเข้ามา
ไหนประตูฉุกเฉินอุ้ยออกได้ด้วยสุดยอดโอ้ฉันขึ้นมาบนหลังคาได้ละแฟง
เฮ้ยเจ๊คนนั้นเขาอยากเข้ามาบ้านผม
<laughs> เจ๊ทางเข้านะมันไม่มีหรอกนะ <laughs> เพราะว่าทางออกก็ไม่มีเหมือนกันยังไงล่ะ
เขากำลังจะมาแล้วค่ะ
แกอย่าเพิ่งทอดทิ้งฉันอย่างนี้ โอ้ไม่นะ
เฮ้ยนะฮักกี้วักกี้จริงๆด้วยพี่ล็อก
ไม่นะโอ้ย ไม่
พี่ล็อกก็พังบ้านพี่ล็อกแล้วเหอะ
ไม่พังบ้านแกนั่นแหละบ้านฉันอยู่รอดเห็นไหมเพราะบ้านฉันกลมกลืนกับธรรมชาติ
พี่ล็อก ดูเขาเหมือนเพี้ยนๆนะฮะ
อยู่รอดตรงนี้อ่ะไม่อย่าทำ
นู่นเห็นไหมเขาไปตบบ้านพี่ล็อกแล้ว
ไม่ไอ้ฮักกี้วักกี้อย่าไม
นี่แน่
่
พี่ล็อกลาก่อยบ้านพี่ล็อกลาก่อย
ไม่อย่าทำบ้านฉัน
เฮ้อ
เลิกทุบบ้านกูได้แล้วไอ้เราต้องซื้ออาวุธมายิงมันแฟง
เขาชอบบ้านพี่ล็อกไงเย้พี่ล็อกเราเปิดไข่ได้ด้วย
เฮ้ยไปแล้ว จริงเหรอ
นี่ไงพอเราอยู่
แต่เปิดไข่เนี่ยมันจะน่าอายนะไม่ควรเปิดตอนที่สาธารณะนะแฟง
ไม่เป็นไรไข่ผมน่ารัก
อีไข่แกด้วยนะ
เฮ้ยผมเปิดไข่แล้ว ไข่มีหนามด้วยอ่ะผมได้ไอ้หน้าหนามอ่ะพี่ล็อก
เฮ้ยได้แมวหนึ่งตัวล่ะ
ทำอะไรได้โอ้มันทำให้เราโดดสูงขึ้นได้วู้
โอ้
แล้วก็วิ่งเร็วขึ้นด้วยพี่ล็อกสุดยอด
แมวฉันเนี่ยไม่มีประโยชน์เลยแม้แต่นิดเดียวล่ะ
ผมเอาด้วยตอกไข่ ผมได้หนูอ่ะหนูทำให้กระโดดสูงขึ้นได้ตุ๋ยหนึ่ง
จริงเหรอ
นี่ไงโอ้ยพี่ล็อกนี่ไงเราไม่ต้องไอ้นี่แล้วนี่เราขึ้นทางนี้ได้เลย
โอ้สุดยอดโอ้ไม่แฟงฉันโดนไล่
โอ้ยยินดีด้วยค่ะพี่ล็อก
โอ้ไม่หุ่นไล่กากำลังไล่ฉัน
โอ้โหพี่ล็อกเจคนนี้พาพ่อมาเพียบเลย
โอ้ไม่แฟง
อย่าโอนโนติดผมติด
ไม่ช่วยด้วยพาฉันเข้าบ้านด้วยโอ้
อย่า พี่ล็อกขึ้นมาบนหลังคาเร็ว
โอ้
ผมจะเปิดช่องเข้าตรงนี้เลย
ไอ้แป้งช่องแกมันเข้าได้ที่ไหนในช่องโอ้โหเล็กเท่า
พี่ล็อกผมลืมผมทำประตูไว้ข้างล่างมานี่เร็ว
มาเร็ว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 
นี่เข้าเร็วอย่า
แดแดดีเด
อ้าวเจ๊เขาเอาอีหุ่นนี้เข้ามาพี่ล็อก
โอ้ยไปไปเข้ามาได้ไง
พี่ไม่ได้บัตรเชิญเข้าบ้านเอาพี่ต่อตัวกายกรรมอะไรตรงนี้อ่ะ
เขาเข้ามากายกรรมโชว์เราอะดูดิแล้วเขาไม่โจมตีเราด้วยนะ
เขาจะโจมตีพี่ผู้หญิงข้างบนไง
เฮ้ยเขาหายไปแล้ว
ผมมั่นใจว่าบ้านของผมสามารถทนสัตว์ประหลาดได้ทุกอย่างฮะ
โอ้โห
ผมจะท้าทายด้วยโหมดยากไงฮะทีนี้สัตว์ประหลาดก็จะพังบ้านได้ด้วย
โอ้
คิมิโนโตะจะดุขึ้นโหดร้ายขึ้นมาดูกันว่าเราจะรอดได้ไหม
เตียแน่นอน
พี่เราขอไหม
พร้อมมาตั้งแต่เกิดแล้ว
ถ้าผมกดปุ่มนี้ปุ๊บคิมิโนโตะจะโหดร้ายสุดๆเลย
กดเลย
อย่า
เฮ้ยแฟรงค์เฮ้ยนี่โอ้โห
ว้าวโหมด hardcore โอ้ย
นั่นมัน ยองฮี
น้องยองฮีไปส่องจากมุมหมาเสือกกันดีกว่าฮะ
ได้เลย
นี่น้องยองฮีโหดร้ายปูด
โอ้สุดยอดยองฮีเต้นบีบอย
ยองฮีติด UFO
<laughs> ยองฮีติดบั๊ก
เอ้ยบอกแล้วเรารอดแน่นอนพี่ร็อค
รอดอยู่แล้วล่ะ
วู้ฮู้ bye bye น้องยองฮี แล้วรอดแล้วหนึ่งตัวโอ้ยพี่ร็อค
<laughs> ว่าไง
มุมนี้บ้านผมก็น่ารักใช้ได้นะฮะเฮ้ยพี่ร็อคทอร์นาโดจะมาใน8 วิ
โอ้ไม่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 
oh no พี่ล็อกขึ้นหลังคากันเถอะว้ายพี่ร็อคมันขึ้นตรงบ้านพี่ร็อคเลย
ขึ้นหลังคาขึ้นหลัง โอ้โหโอ้โหไม่ โอ้โหทอร์นาโด
ลาก่อยบ้านพี่ร็อค
อย่าทำบ้านอันน้อยนิดของฉันเลย
อะเดพี่ร็อคมันมาทางนี้แล้ว
อ๋อหมาโง่หมาโง่
มันมาทางนี้แล้ว
เราควรจะหลบเข้าไปอยู่ในบ้านไหมหมาโง่
นั่นสิฮะไปกันเถอะฮะพี่ร็อคเข้าบ้าน เย่รอดแล้ว
เฮ้ยแฟรงค์ไอ้ลูกนี่มันคือลูกอะไรเนี่ยนิวเคลียร์เหรอ
เชงชึง
เฮ้กระชิงละล่ะ
กะชีโอ้โน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้พี่ล็อก
เกิดอะไรขึ้น
โอ้โนเออ เฮ้อนิวเคลียร์พี่ร็อคก็เย่
แกเรียกนิวเคลียร์ลงมาถล่มฉันเนี่ยนะ
ผมเสียตังค์เพื่อตู้เย่
<laughs>
300 กว่า Robux ของผมให้ไปในพริบตา
แกควรจะเรียกตอนมันมีศัตรูสิไอหมาโง่
มันกำลังจะมีลาวามาพี่ร็อคเข้าบ้านเร็ว
ว่าแต่ลาวามาเนี่ยแล้วบ้านแกจะพังไหมเนี่ย
ผมก็ไม่รู้อ่ะสัตว์เลี้ยงของเราเนี่ยมันรกมากเลยนะ
เฮ้อเราเก็บมันเข้ากระเป๋ากันดีไหม
ดีมากเลยฮะ
เอาละลาวาใกล้จะมาแล้วเหลือแค่20 วิเท่านั้น
ความจริงจะปรากฏก็วันนี้แหละฮะว่าบ้านผมมันจะทนลาวาได้ไหม
ฮ่อฮ่อฮ่อไหนว่าลาวา
ไม่เห็นมีลาวาอุ้ยมาแล้วพี่ร็อคนี่ไงลาวาโอ้ยลาวามันจะขึ้นมาถึงในบ้านผมแล้วเนี่ย
โอ้ไม่ โอ้ไม่แฟง
ชั้นสองผมจะรอดไหมอะโอ้โนพี่ร็อค ขึ้นบันไดฉุกเฉินบันไดฉุกเฉินโอ้โนโอ้โนผมสุดแล้วโอ้รอดด้วยเย้บ้านผมทนลาวาได้สุดยอดไปเลยทุกคนฮะผมกับพี่ร็อคจะลาไปด้วยการทิ้งบอมฆาตกรรมหมู่ทั้งผีหมูทั้งหมูผีและก็เพื่อนเราที่อยู่ในเซิร์ฟด้วย เฮ้อ
<laughs>
มีเพื่อนที่น่าสงสารหนึ่งคนเอ้าบ้านเขาอยู่นี่แต่เขาไปไหนนั่นไง
นั่นไงเขายืนหัวโดดอยู่นั่นไงแฟรงค์มาแล้ว
เพื่อน ว้า
ไอ้หมูผีแกจงหายไปซะ
พี่ร็อคพร้อมหรือยัง
แกจงหายไปซะไอ้หมูผีแล้วมาง้อแล้วมันมาแล้ว
ไม่น่า อย่าเราจะตุยกันหมด
มันจ้าซะเหลือเกิน
เพื่อนก็ตัวแตกแตกกันหมดเลย นั่นแหละค่ะทุกคน ลาไปก่อนแล้ว bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่ร็อคนิวเคลียร์อีกสักรอบไหม
พอและเก็บตังค์ไว้กินข้าวบ้างเถอะ
อุ้ยตังเจ๊ไม่พอแล้ว